บายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ทีมงานพี่เอ็ดดี้เตรียมตัวลงแล้ว สังกะสี สังกะสีบอกว่าเพิ่นบอกว่าเฮ็ดไว้เป็นแนวซื่อๆ ว่าซั่น
ครับ
เฮาสามารถเอาเวที เอารถลำโพงเฮาออกไปทางพุ้นก็ได้
ได้ แต่ของเฮาเฮ็ดบ่ได้ย้อน
เออ มันติดสั่นล้อพอดีว่าซั่น คันบ่นั่นก็สั่นล้อ เอารถเฮาไปจอดทางนอกได้บ่
รถมันอยู่ห่างสั่นล้อหลายบ่ได้ครับสายไฟกับสายสัญญาณมันจำกัด
บ่ได้ อันนี้ลงได้บ่เนี่ย ลงได้ฟอน้อยติ
ได้ฟอน้อยครับ
เออ เอาฟอน้อยเฮาล่ะ เป๊ะบ่ พอดีเป๊ะไหม ห่วย <laughs> คือมาอักอยู่ผู้เดียวนี่เนาะ บัดนี้เนาะ ไม่ได้ใส่ไปในตลาดนี่ติ
ตลาดซื้อไว้แต่มื้อคืนนะครับ
ผมมาสิย่างเข้าไปเบิ่งในตลาดมีแนวกินบ่ซั่นนี่
หลายหลาย
เอ๊ะ
ผมซื้อไว้แต่มาฮอดพุ้น นอนก่อน
อาณาแนวเขตเพิ่นน่ะอยู่ในเสือก เพียร ด้านนี้อาณาเขตก็คือเชือกแดง แต่ฝั่งนี้ให้เราหมดเลย ยาวไปจนถึงชิงช้าม้าหมุนได้หมด หม่องรถเขาจอด ต้องเข้ามา สิต้องเข้ามา สิต้องเข้ามาข้างใน เพิ่นให้เฮาอยู่ในเสือก เพิ่นให้เฮาอยู่ในเสือก ฝั่งทางชิงช้าได้หมด ไหน ได้ ได้ อันไอ้นี่ได้ เดี๋ยวไปดึงตรงนี้ออกก็ได้นี่
ให้มันชิดเสานี่มานี่สุดนะ คิดก็จังคันเนี่ย แต่ว่าจะอยู่ฝั่งพุ้นได้บ่
เอาเข้าไป ไปอยู่ฝั่งพุ้นได้เหรอ ก็ไปดึงตัวนั้นออกแล้วก็ขยับนั่นมา ขยับเชือกมา เออ รถเจ้ามาจอดฝั่งทางนี้ เอา เออ เอานี่ออก เสือกนี่คือแนวนี่สิทธิ์ เสือกนี่คือแนวหลักนี่เด้อ อันนี้คือจงทางเนี่ยเขาจะมาเอาอัน มาเทของ นี่ตีวงเข้ามานี่เลยก็ได้เนี่ย มาจอดอยู่นี่ก็ได้ นี่บ่
อันนั้นก็หาเสาไฟ อันนั้นก็หาเสา
แม่น เสาแดงนี่แหละ ฝั่งพุ้นเขาจะให้เฮาเหมิด ฝั่งชิงช้าน่ะได้หมด ฮะ ฝั่งชิงช้าน่ะได้หมด แต่ว่ารถทีมงานเฮาก็แล้วแล้ว ต้องไปจอดพี้หมด ตัวนี้ปล่อยทางไว้ ซุมเฮามาวนเลยเนี่ย ซุมเฮาแล้วแล้ววนออกไปจอดทางพี้ได้หมดเด้อ ทางรถบัสรถพี้ได้หมด แต่ว่าด้านหลังนี่เพิ่นให้แค่นี้ เพราะว่านี่เป็นตลาดเขาเจ้า รถมาตลาดสิจอด เอา ใครตัวมีรถเข็นเข็นอยู่ นี่ แม่นหยังอะ
ดีแล้วมันเย็นเนี่ย
ไอ้บ่ทันเป็นทางการดอก กุ้งบอกจอดทางนอกซะก่อนก็ได้ เดี๋ยวเคลียร์เวทีแล้วจ้ะ เออ มาเข้าทางเก่าก็ได้ บอกแกว่าเข้าหม่องเก่าก็ได้ ขยะเพิ่นมาเอาขยะออกให้แล้วพี่น้อง เหม็นเหม็น กับแม่ติ้งนี่คือสิกินข้าวบ่ได้แล้วมื้อนี้ อุ้ย เฒ่าเบิ่งแน่ ไปอาบน้ำมาน่ะ
มาสาวใดเนาะ คือหวีผม
อยู่จังได๋นั่นน่ะ ฮะ มักสาวใด
มักสาวใดล่ะนี่ยายจอย
โอ้ย บ่มีดอกครับ
คือหวีผม
มันมื้อนี้มันคือหล่อผิดปาด มีฮอดน้ำหอม
น้ำหอมเลยครับ
ปาด
บ่มีดอกครับ น้ำหอม
หวีผมแหม พี่เอ็ด มีความรักด้วยนี่ รีถัง
สมัยนั้นน่ะ
ขี้บ่
เอาเว้ย
รีถังขี้บ่ โอ้ย มีฮอดหวีผมบ่มื้อนี้
แม่นครับ เพิ่นย้อมผมมา
โอ้ ผมก็เห็นพ่อใหญ่จ้อยอาบน้ำหวีผมซะเด้อ
เฮ็ดขนเรียบๆ ไว้ ปลามันยังดูแลง่าย
<laughs> อีหยังเลย อีหยังดูแลง่าย ของอยู่พี่ ร้านมาขายกองเข่าหลายแท้ทางผม ไม่เหยียบนั่นบ่ล่ะเหยียบนั่นบ่ล่ะ จักสิว่าอิหยังเหยียบนั่นบ่ล่ะ <laughs> อัน แนวอันล็อกสเตย์ไหม
กี่บาทบัวเข้าไปแล้ว5 บาทตัว เอาไปแล้ว แล้วออก ไหวเอ้ยมันก็ล็อก
เขามาหยุดชิดขอบพี่เหลียง เขามาชิดขอบพี่
โอ้ รถขยะเนาะ
เนี่ยว่า ไปแล้วได้แล้วแกอาดลาดไปแล้วพี่น้องครับ เอามาจอดน้ำไม่เลี้ยงไปซะมันบ่ เปิดทางนะเหลียงเปิดทางเด้อ เปิดทางรถขยะเข้ามาได้ยับไปไกล เข้ามารถขยะเข้าไปได้ อ่ะเยี่ยมลง แม่ยังมีลูกมีเมียน้ำเขาอยู่ติ
เก็บเต้นมาดอกค่าพอได้ขายพอได้ซื้อเบียร์
โอ้ <laughs> ยังแม่นเอาซื้อเนี้ยดีเนาะ เก็บเต้นมาพะนะ ฮะ ทีมงานบ่หลับบ่นอนพี่น้อง แต่ว่าลูกหลานแม่ติ้งไปใส่ละบัดนี้ คือบ่ทันได้ตื่นติ เขาตื่นขึ้นมาแล้วแม่นบ่ ไม่ยังไรเรานั่งถ่ายคลิปอยู่พุ่นน่ะ ฮะ <laughs> เบิดแล้ว อ่ะคลิปนี้ไว้นี่ซ้ำอีกสักก่อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง